เดี๋ยวเราจะมีไมค์ให้แต่ละคนยึดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่อยากปล่อยไมค์เราเป็นนักจัดรายการเนี่ย
เป็นไงบ้างครับการเดินทางนะเดินทางมาตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ก็วันนี้นะคะต้องบอกว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่เนาะ
ใช่แล้วค่ะก็จริงๆแล้วออกจากกรุงเทพหกโมงเช้านะคะแล้วก็ถึงอุบลประมาณเจ็ดโมงแต่มาถึงนี่
ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งไม่รู้ไปหลงอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
อ๋อ เป็นเป็นยังไงฮะป่ากรุงเทพกับป่า ภูสาดอกบัวเป็นยังไงบ้างบรรยากาศอธิบายได้ไหม
โอ้โห ต้องบอกว่ากรุงเทพไม่มีไม่มีแบบนี้ให้เห็นแน่นอนค่ะวันนี้เรียกได้ว่าคุ้มมากแล้วก็เป็น
ครับ
ครับ
เป็นบุญเป็นบุญตาเนอะที่ได้มีโอกาสมาร่วมปลูกป่าแล้วแถมทำถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยค่ะเป็น
ครับ ครับ
อืม
เกียรติประวัติของชีวิตมาก
วันนี้มีมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาที่นี่
ใช่ค่ะ
ดีใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าได้มาสัมผัสกับธรรมชาติค่ะแล้วก็อากาศแบบสดชื่นแบบนี้ที่กรุงเทพไม่มีเลยอะค่ะ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ให้ทางวงหันหน้ามาให้น้องๆได้ชมนิดนึงนะครับ
อ๋อ
โอ
ผม
แนะแนะนำตัวด้วยครับ
้
ครับผม
เพราะว่าน้องๆบางคน
อ่าน้องๆอ่าต้อง ต้องให้แนะนำตัวตั้งแต่คนแรกเลยครับผม
น้องๆรุ่นนี้ไม่รู้ว่าแนะนำตัวไปจะรู้จักหรือเปล่านะคะ
รู้จักรู้จัก
<laughs> สวัสดีรู้จักวงซาซ่าไหมคะ
รู้จักไหมครับรู้จักปรบมือดังๆครับ
รู้จักวงซาซ่าไหม โอ้ย ต้องต้องอะไรแล้วเนี่ยรุ่นนี้ต้องแบบพี่บี้อย่างเงี้ยเหรอพี่บี้เดอะสตาร์อย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แต่ผมว่ารู้จักแน่นอนนะเด็กๆเข้ามาเต็มหมดเลยนะครับ
<laughs> อ่ารู้จักสวัสดีนะคะพี่พี่ชื่อพี่พิมพ์นะคะ
ค่ะพี่หวานค่ะ
แล้วก็แก้วค่ะ
ก็ถ้าหากว่านึกไม่ออกนะคะลองไป Google ดูแล้วกันนะคะซาซ่านะคะอาจจะเปิดเพลงขึ้นมาฟังอาจจะชอบกันก็ได้
ตอนนี้มีผลงานใหม่ไหมฮะเดี๋ยวพูดเลยก็ได้ครับมีผลงานใหม่ไหมฮะ
อืม
อ๋อค่ะก็มีละครนะคะใครที่เคยดูเป็นต่อแล้วก็เป็นแฟนคลับเป็นต่อนะคะที่นี่ถ้ามีกล่อง
ครับ อืม
จี เอ็ม เอ็ม แซด สามารถดูได้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้จะมีกลับมาให้ดูกันอีกนะคะช่องเจ็ด
ครับ เอ่อเพราะว่าคุณพิมพ์จะแสดงเป็นน้องของเป็นต่อที่ขี้วีนหน่อยๆอะไรครับ
คุณดูประจำไหมผมดูประจำเลยฮะ
ใช่ ดุมาก
ผมดูประจำ
ฉายตอนไหนตีสองหรือตีสามอะ
ไม่ถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเดิมวันพฤหัสเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ถึงใช่ไหม ครับผม คุณคุณพิมอยากจะพูดอะไรถึงคนมุกดาหารบ้างนะครับ
อืม
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้มีกิจกรรมร่วมกันนี่คงจะไม่ได้มีโอกาสมาเพราะว่าค่อนข้างจะไกลนะคะแต่ว่าเอ่อพอมาถึงแล้วรู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ลงมาแล้วคือน่ารักมากวิธีการต้อนรับของคนที่นี่เข้ามาคือกอดเลยนะคะแล้วก็เอาผ้าขาวม้าแบบผูกให้คือคือเป็นเป็นอะไรที่รู้สึกว่าอุ้ยแบบ
ครับ อืม อืม
น่ารักจังเลยอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออถ้างั้นเรากอดไหมเพราะว่าการต้อนรับของเราต้องกอดด้วย
ผู้หญิงเมื่อกี้ผู้
อ๋อผู้หญิงเหรอครับโทษ
การต้อนรับต้องเป็นการกอดไม่
หญิง
ทีฮะ
ได้นะคนไทยต้องไหว้นะครับ
อ๋อ
ที่ดีที่สุดแล้ว
ไม่พูดให้คุณผู้ฟังอิจฉาเรา
ค่ะ
ครับ
อ่าส่วนของหวานนะคะ ตอนนี้ก็มีรายการทางช่องเก้าด้วยนะคะก็ถ้าใครที่เปิดโมเดิร์นไนน์เป็นประจำ
ครับ อืม
ครับ
นะคะทุกพฤหัสศุกร์ก็จะมีรายการข่าวค่ะเก้าบวกเก้าบอกเล่าข่าวดีด้วยค่ะ
ครับ
ครับผมอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะของแก้วก็ยังจัดรายการกับที่
ครับผม
เอ็ม คอท เหมือนกันนะคะช่องหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ
ครับ
เม็ดหนึ่งร้อยเจ็ดก็ลองฟังกันดูได้ค่ะสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มค่ะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อ๋อ คือ อืม ในส่วนของเมคของร้อยเจ็ดเนี่ยเขาแบบเป็นรายการที่แบบโอ้โหผู้ดีมากเลยฮะเพลง
เอฟวันโอเซเว่นนะ
ภาษาอังกฤษเอ่อผมฟังฮะแต่ว่าแปลไม่ได้
คือชัวร์ ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ารายการของแก้วแปลเพลงให้ฟังค่ะ
อ๋อ
เอางี้เราเข้าเรื่องนิดนึง
จะได้เข้าใจกันค่ะ
อยากให้ตั้งแต่คุณพีมฝากอะไรถึงคนในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของผืนป่าจะช่วยกันยังไงดีครับ
อ่าใช่ ครับผม ครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นปัญหาที่ค่อนข้างไม่ไกลตัวแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนต้องคนละไม้คนละมือแล้วล่ะค่ะประเทศเรากำลังจะ
ครับ
จริงๆแล้วทั่วโลกเลยแหละตอนนี้เกิดวิกฤตค่อนข้างเยอะนะเหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดขึ้นมากมายอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะคะก็จริงๆแล้ววิธีการรักษาสมดุลของธรรมชาตินี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ใกล้ตัวด้วยอะไรที่หยิบจับได้หรือว่าปลูกต้นไม้กันคนละต้นเห็นขยะตรงไหนเอาไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางอันนี้เริ่มจากเด็กๆน้องๆที่ปลูกฝังกันได้ง่ายๆเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆก้าวไปทีละ
ครับ อืม ครับ
step นะคะค่อยๆรู้ถึงปัญหาใหญ่ๆว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ ครับไปที่คุณหวานสักหนึ่งนาทีสั้นๆเวลาใกล้หมด
ครับผม
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะจริงๆอย่างที่พี่บอกก็อาจจะเสริมนิดนึงว่าจริงๆประเทศของเราเนี่ยนะคะถ้าทำดีๆเนี่ยโอ้โหทรัพยากรเยอะมากอยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือรักษาสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ดูแลดูแลเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ครับผม